วันนี้เราจะมาเย็บสาบซิปกางเกงกันค่ะ อันนี้คือชิ้นส่วนของของที่เราจะไปเย็บซิปข้างหน้านะคะ ก็มีชิ้นสาบกางเกง แล้วก็มี ชิ้นรองซิปนะคะ ชิ้นรองกับซิปนี่คือต้องตัดหนึ่งชิ้นแล้วก็ดามผ้ากาวชีฟองด้วยนะคะ อันนี้ก็ดามผ้ากาวชีฟองด้วยเหมือนกัน แล้วก็ซิปเส้นหนึ่งนะคะ ซิปธรรมดาเจ็ดนิ้ว เดี๋ยวไปเย็บกันเลยค่ะ ก่อนจะเย็บสาบซิปนะคะ ก็คือเราก็จะเอา ชิ้นรองซิปอะ มาเย็บกลับตรงนี้ก่อนใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือเย็บกลับตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นรองซิปที่รีดอัดผ้ากาวมาแล้ว แล้วก็มาโค้ง นี่ค่ะ แล้วก็มาโค้งชิ้นสาบ เราก็โค้งเป้ากางเกงนะคะ หน้าหลัง โค้งข้าง โค้งตะเข็บรอบเลยค่ะ ยกเว้นเอวไม่ต้องโค้ง ปลายขาเนี่ย ถ้าเราจะพับทบเย็บก็ไม่ต้องโค้งค่ะ แต่ถ้าเราโค้งเย็บเราก็ ต้องโค้งเลย พอเราโค้งเป้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาสาบมาต่อ มาต่อกับเป้าด้านหน้าค่ะ เราก็เย็บไปให้มันไปเชื่อมกับเส้นเป้านะคะ เย็บแบบเบียดเบียด ใกล้ๆเส้นเป้าค่ะ เหลื่อมไปนิดนึง เหลื่อมเข้าไปข้างในตะเข็บนิดนึง อันนี้ก็มาเย็บคิ้วกันเหลื่อม ก็คือการให้มันไม่ปิ้นพลิกให้มันอยู่อะค่ะ พับอีกทีหนึ่ง สาบนี่เขาตัดมาเผื่อนะคะ เดี๋ยวต้องตัดทิ้ง อันนี้เราก็พลิกกลับออกมาด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บข้างนี้ต่อค่ะ เป้าข้างหน้านี่คือต้องรีดพับไปก่อนนะคะ นี่ตะเข็บพับไปก่อนเซนหนึ่ง แล้วถึงจะเอามาทาบกับซิป แล้วก็ตัดเข็มหมุด แล้วก็เย็บ อันนี้ใช้ตีนผีข้างเดียวเย็บนะคะ ถ้าใช้ตีนผีธรรมดามันจะติดซิป อันนี้คือเราก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เย็บปื๊ดมานี่เราก็ย้ำเลยเลยตำแหน่ง อันนี้คือตำแหน่งที่ล็อกไว้ อันนี้เลยย้ำเลยมานะคะ ตรงนี้โอเคค่ะ วางเกยทับให้มิดเลยนะคะ อย่าให้เห็นซิป ตัดเข็มหมุด ตรงช่วงนี้ถ้าใครเนาเย็บไม่เก่งอาจจะต้องเนา เนาเป็นได้ติดเอาไว้ก่อนค่ะ เปลี่ยนตีนผีเป็นธรรมดาค่ะ เย็บสองรอบ ค่ะ เราเอาได้เนาล็อกมันไว้ก่อนนะคะ เราก็ถึงจะเปิดเอาเข็มหมุดออก เนี่ยค่ะ เราเราเย็บเนาเส้นนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยเย็บเนาเส้นนี้ไปเมื่อกี้ แล้วก็เย็บเนาเส้นนี้ ด้วยอีกทีหนึ่ง แล้วพอเราจะเย็บ ตอนนี้คืออันนี้มันไม่ได้ติดกันนะคะ เส้นเนี้ย เส้นนี้ที่เนาเนี่ย เส้นเนี้ย เส้นไหนเนี่ย เส้นนี้ ไม่ติดกับสาบนี่นะคะ ไม่ได้ติดอยู่ใช่ไหม ตอนนี้ไม่ติด เพราะว่าสาบตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะพลิก พี่ พี่จับหน่อยหนูจับไม่ถนัด เออ เราจะพลิกอ้าออกนี้แล้วเราถึงจะเย็บ หนูก็ไปทำได้เนาเขาหลุด <laughs> แล้วเสร็จแล้วเราก็กระดาษวนซิป คือไออันนี้คือเราทำเป็นแพทเทิร์นไว้แล้วค่ะ ว่าเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่ เวลาเย็บไม่ไม่ติดกับลิ้นนะคะ ลิ้นเมื่อกี้เนี่ยที่ช่างเขาหยิบออกมาเนี่ยไม่ติดนะคะ แล้วก็ย้ำตรง ปลายด้วยค่ะ ก็จะได้มาแบบนี้ ได้แนวติด <laughs> ติดติดได้ที่เย็บต้องตัดออก ตัดไม่ดีก็จะโดนด้ายเย็บนะคะ <laughs> เราจะเริ่มกันใหม่ค่ะ เสร็จแล้วลองรูดซิปดูซิโอเค ค่ะ ด้านด้านในมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ค่ะ ตอนนี้เมื่อกี้เราไปเย็บเส้นนี้แล้วเนาะนี่ตอนนี้มันยังยังเปิดอ้าได้อยู่นะคะค่ะ เสร็จแล้วสวยงามก็จะเป็นแบบนี้เลย เย็บเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวลองรูดซิปดูค่ะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ไปลองเย็บกันดูนะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ